อ่ามาดูกลุ่มนี้ค่ะต้องทำอะไรกันคะทำอะไรอยู่คะ ต้องทำอะไรก่อนกัปตัน แกะอะไร อ่ากำลังตอนนี้เด็กๆกำลังแกะกล้วยกันอยู่นะคะ โอ้โห แพรวากับเบล กำลังแกะกล้วยอยู่ใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงได้กล้วยแล้วทำยังไง อ้าวแล้วแต่เด็กๆเลยค่ะเด็กๆคิดว่าจะทำยังไงอ่า อ่ากลุ่มนี้ทำอะไรอยู่เอ่ยใส่อะไรลงไปแล้ว ใส่เกลือกับ ใส่เกลือกับน้ำตาลอ่าแล้วอู่ทำอะไรอยู่ครับ ปอกอะไรอยู่ลูก อ่าปอกกล้วยแล้วกุ้งกิ้งก็ใส่อะไรเอ่ย ใส่น้ำตาลเนาะน้ำตาลน้ำตาลถ้วยไหน เดี๋ยวใส่ผิดนะ ถามเพื่อนสิน้ำตาลถ้วยไหน อ่าโอ้มาดูกลุ่มนี้สิกลุ่มนี้กันทำอะไรอยู่เนี่ย กันกับเซฟทำอะไรอยู่ ปอกกล้วยกันทำอะไรครับ หั่นด้วยระวังมือด้วยนะ อ่ามาตาก็ปอกกล้วยให้เพื่อนเหมือนกันเอาไปไหนดีคะ เปลือกกล้วยเอาไปไว้ไหนดี อ่าป่า อ่ามาดูกลุ่มนี้วนมาดูกลุ่มนี้อีกหูใส่อะไรลงไปแล้ว ใส่กล้วยกับน้ำตาลนนทำอะไรอยู่ หั่น กัปตัน เพื่อนใส่อะไรไปแล้วมั่ง ตันครับ ตันครับน้ำตาลเหรอ ทำไมต้องใส่น้ำตาลด้วยล่ะ อ๋อมันจะได้อร่อย ปีฟ้า เอารอคอยรอคอย อ่ากลุ่มนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยไหนขอดูในหม้อหน่อยสิ ว้าว แล้วทำยังไงอีกอ่ะ อะไรกันจ้ากลุ่มนี้ ไหนดูสิขอดูในหม้อหน่อยสิเป็นไงมั่ง ว้าวอ่ะแล้วทำยังไงให้น้ำตาลกับเกลือละลายเนี่ย อ่ะ
มาคนนี่
ทัพพีไงทัพพีก็ใช้ได้นะทัพพีอันใหญ่อ่ะ อ่ากลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างใกล้จะเสร็จหรือยังไหนขอดูหน่อยว้าวอะไรเนี่ยโอ้ใส่ข้าวลงไปแล้ว เอฟกำลังทำอะไรอยู่ หั่นกล้วยอยู่ อ่าวันนี้มีครูไผ่มาเยี่ยมชมงานด้วย กัปตันยังไม่ทำอะไรครับ ยังไม่ได้หั่นลูก รอก่อน โอ้ดูหน้าดูหน้าครูไผ่ดูหน้าครูไผ่ก่อน <laughs> ครูไผ่ว่าไหวไหมคะครูไผ่ <laughs> มันสุดพิสดารเกินไปโอ้ครูไผ่บอกพิสดารมาก อ่าไหนดูกลุ่มนี้สิโอ้ แล้วทำไมน้ำตาลเป็นเม็ดๆอย่างนี้ล่ะเนี่ยแล้วทำยังไงดีคะ คนเหรอเอาคนจนมันละลายเลยใช่ไหมอ่าช่วยกันเลยช่วยกันคนเลยจนกว่าละลายเลย ไม่รู้แพรวาว่าใช้อะไรดีคะ อ่ากลุ่มนี้เป็นไงมั่ง ไหนดูสิน้ำตาลละลายยัง จริงเหรอ ข้าวยังเป็นเม็ดอยู่เลยทำยังไงให้ข้าวไม่เป็นเม็ดเนี่ย หรือจะให้มันเป็นเม็ดอย่างนี้ไปเลย อ่า ใส่น้ำยางฟูบอกยังไม่ใส่น้ำเลยใส่ยาง อ่าตอนนี้เซฟใส่กล้วยเพิ่มหมอ อ่าไหนขอดูในหม้อหน่อยสิเป็นยังไงบ้างอืม อ่าไหนได้ยินเสียงกลุ่มนี้ กัปตันได้หั่นกล้วยใส่ไปหรือยัง อ่าคิดคิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะกลุ่มนี้ จะอร่อยเหรอนนท์ว่าเค็มฟีฟ่าว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยกัปตันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ่าไปถามกลุ่มนี้มั่งอ่ากลุ่มนี้คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะ อร่อยเหรอคะ แทนคุณว่ารสชาติเป็นยังไงลูก เปรี้ยวเหรอ เอ้ยเบลบอกอร่อยเอาถามกลุ่มนี้มั่งกลุ่มนี้ว่ารสชาติที่ตัวเองทำจะเป็นยังไง อร่อยเหรออร่อยทำหน้าไงเวลากินแล้วอร่อย อืออ่างปลาทำหน้าไงเวลาอร่อย อ่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้ เสร็จยังคะ กลุ่มนี้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะที่ทำ มาตาว่ารสชาติเป็นไง มันจะเปรี้ยวอ้าวแย่แล้ว ลดความอ้วนลดความอ้วน ลดความอ้วน อ่าทุกคนหันมามองกล้องหน่อยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ จะได้กินไหมขนมกล้วย
กล้วยจริงๆลูกเป็นลูกเลย